สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 28 กรกฎาคมนะครับ อย่าลืมนะครับนักลงทุนครับ ช่วงนี้ข่าวสารเยอะนะครับผม การเรียนในครั้งนี้นะครับน่าจะช่วยทุกท่านให้เข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสารมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ตลอดชีพเกี่ยวกับ Fundamental โดยตรงเลยครับร่วมฉลอง 10 ปีแห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Things Market นะครับ ท่านใดสนใจโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกนะครับ ก็ขอเรียนเชิญที่เพจหรือว่าเว็บไซต์ Things Market Thailand ได้โดยตรงเลยครับผม สถานการณ์ในค่ำคืนนี้นะครับนักลงทุนครับเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับผมก็ในส่วนของตัวสถานะตลาดนะครับหลังจากที่ตัว US ดอลลาร์เนี่ยครองอยู่ที่หน้าของตารางเนี่ยมาตลอดทั้งวันเลยนะครับปัจจุบันก็เริ่มมีการทยอยอ่อนค่าลงไปบ้างแล้วนะครับเลยส่งผลให้ในส่วนของตัวสกุลเงิน GBP US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวกลับเข้ามาในระดับเนี่ยใกล้เคียงกับจุดในช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับเหลือเพียงในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับที่ยังกลับขึ้นมายืนอยู่จุดในช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่ได้นะครับในส่วนของวันนี้นะครับแน่นอนว่าราคาทองคำเนี่ยมีการโดนเทขายนะครับนักลงทุนครับแต่เท่าที่ตรวจสอบข่าวมาตลอดทั้งวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทาง Investing CNBC Forex Life นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้มี การรายงานถึงข่าวที่ชัดเจนนะฮะว่าปัจจัยอะไรที่เป็นผลให้ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนอกเหนือจากในส่วนของตัวดัชนี Dollar Index นะครับที่มีการ rebound กลับขึ้นมาครับผมก็เลยส่งผลหนุนให้ตัว US ดอลลาร์นี่ครองสู่หน้าของตารางแล้วก็กดดันบรรดาคู่สกุลเงินนะครับรวมถึงราคาทองคำแต่สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างนะครับผมเห็นได้ชัดก็คือว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับตัวที่การันตีว่ามันยังไม่ได้มีข่าวแต่อย่างใดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นในส่วนของตัวราคาน้ำมันนะครับตลาดฟิวเจอร์สรวมถึงสกุลเงินที่มีความเสี่ยงนะครับวันนี้เนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงมาจริงอยู่ครับเมื่อคู่กับตัวของ US ดอลลาร์แต่ถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่นะครับเมื่อประมาณ 7 วินาทีที่แล้วนะครับนักลงทุนครับทางด้านของ Goldman Sachs เนี่ยก็ยังออกมาปรับคาดการณ์อยู่นะครับว่าราคาทองคำ forecast ของเขาเนี่ยน่าจะไปยังระดับ 2,300 US ดอลลาร์ต่อ troy ounce ได้ครับผมแน่นอนนะครับวันนี้เป็นวันที่ทำเอานักวิเคราะห์หลายท่านตกใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับหลายสำนักที่เคยออกมาบอกไว้ว่าราคาทองคำน่าจะพุ่งขึ้นสูงทะลุ 2,000 US ดอลลาร์ต่อ troy ounce ได้เนี่ยวันนี้หลายๆท่านนะครับจะเริ่มเห็นแล้วนะว่าใครมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ forecast บ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าครับในส่วนของทางสำนักข่าว Bloomberg นะครับที่ทาง Investing มีการลงไว้เนี่ยเขาบอกว่าในส่วนของทางนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ JP Morgan Chase นะครับเขาบอกว่าตลอดปีเนี่ย 2020 นะครับราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วกว่า 28% นะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นทองคำเนี่ยนะครับมีการปรับตัวลดลงไปบ้างในขณะเดียวกันที่ Citigroup นะครับรวมถึง Bank of America นะครับผมภาพรวมก็ยังคงในส่วนของการคาดการณ์เหมือนเดิมนะครับผมคาดว่าราคาทองคำน่าจะไปแตะที่ระดับ 3,000 US ดอลลาร์ต่อ troy ounce ได้ครับผม ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของทาง UBS กันบ้างครับนักลงทุนครับก็ที่ผมเนี่ยได้รายงานไปในวันนี้นะครับทางด้านของ UBS เนี่ยเขาบอกว่านะครับในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยน่าจะวิ่งอยู่ในราวๆประมาณ 2,000 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นในส่วนของระยะที่เขาเรียกว่า new normal ครับผมในส่วนของตัวสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะมีปัจจัยต่างๆที่มีความเสี่ยงหนุนให้กับราคาทองคำนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวภาพรวมนะครับผมตัวของ อัตราดอกเบี้ยนะครับที่ยังไม่มีการปรับตัวสูงขึ้นในเร็วๆนี้รวมถึงในส่วนของอัตรา ขออภัยครับอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงนะครับยังต่ำจนถึงระดับที่ติดลบนะครับภาพรวมนี้นะฮะก็เลยเป็นผลหนุนให้กับในส่วนของตัวราคาทองคำครับผมทีนี้ครับนักลงทุนครับในส่วนของทาง UBS เนี่ยมีการเพิ่มเติมนิดนึงนะเขาบอกว่าในกรณีที่ตลาดเนี่ยมีความเสี่ยงมากๆเขามองมุมมองแบบแย่ๆเลยนะทองคำน่าจะพุ่งไปแตะประมาณ 2,300 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ทาง Investing เนี่ยได้มีการรายงานมานะครับก็อย่างว่าครับนักลงทุนครับนักวิเคราะห์หลายท่านเขามองว่าทองคำน่าจะไปต่อนะครับใกล้จะถึงจุดพีคที่ 2,000 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับแล้วในวันนี้มันก็มีการปรับตัวลดลงมาเนี่ยก็เล่นเอานักวิเคราะห์ของหลายๆสำนักนะครับซึ่งเป็นสถาบันหลักเนี่ยก็ต้องออกมาปรับวิเคราะห์กันใหม่เลยนะครับบางคนก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่ายังไงทองคำก็ยังคงไปต่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความตึงเครียดจีนกับสหรัฐไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวนะครับภาพรวมความคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเฟ้อมาตรการทางภาครัฐต่างๆนะครับเนี่ยครับนักลงทุนครับนี่เลยนะครับผม เขามีการอธิบายรายละเอียดนะครับก็เป็นในลักษณะที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับก็สรุปแล้วภาพรวมนะครับในส่วนของตัวนักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยยังมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะไปแตะระดับ 2,000 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ครับผมในปีนี้นะครับผมจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะว่าจะจริงหรือเปล่าถ้าเป็นในมุมมองนะครับทางเทคนิคผมเชื่อว่านะครับนักเทรดทางเทคนิคหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเริ่มทยอย sell ทองคำกันบ้างแล้วนะครับนักลงทุนเพราะว่าราคามันขึ้นสูงมากเลยแล้วมันเป็นแบบว่า new record high แบบนี้จุดแนวรับแนวต้านมันก็จะไม่มีถูกต้องไหมครับผมเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเริ่มคิดนะฮะรวมถึงตัวผมเองเหมือนกันคือภาพรวมเนี่ยยังคงมองเหมือนกันนะมองเหมือนสถาบันหลักครับผมเพราะด้วยนโยบายทางการเงินแล้วก็มาตรการการกระตุ้นซึ่งช่วงนี้ยังคงตกลงกันอยู่อย่างในความคืบหน้าเมื่อคืนนี้นะครับก็ได้ความคืบหน้ามานิดเดียวเองเกี่ยวกับในเรื่องของมาตรการเยียวยาชุดใหม่นะครับที่เดี๋ยวทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะต้อง นำมาใช้นะครับผมเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยเขาจะสิ้นสุดในสิ้นเดือนนี้ครับผมสำหรับในส่วนของตัวเงินรายได้นะครับที่จะต้องให้กับทางประชาชนคนว่างงานเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ตกอยู่สัปดาห์ละ600นะครับ600 US ดอลลาร์อาจจะถูกปรับลดเหลือประมาณ200 US ดอลลาร์ครับฟังดูเหมือนอาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนักลงทุนครับแล้วก็ยังไม่ได้ตกลงว่าจะต้องเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้เหมือนเดิมเขาจะคุยกันอีกครับจะคุยกันไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกวันครับผมก็ถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่จะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เลยทีเดียวนะครับขออนุญาตดูดัชนีฟิวเจอร์สนิดหนึ่งครับภาพรวมยังคงติดลบนะครับนักลงทุนครับในช่วงเช้าได้บวกนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพลิกกลับมาติดลบแล้วถามว่าติดลบแบบไหนคุณมีข่าวร้ายหรือเปล่าทองคำจะได้ขึ้น ไม่เลยครับนักลงทุนครับการที่ดัชนีฟิวเจอร์สเนี่ยมีการปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อยวันนี้ไม่ได้สะท้อนถึงว่ามีข่าวแต่อย่างใดเลยนะมีเพียงการย่อตัวลงมาตัวนี้ก็เป็นแรงหนุนให้กับ US ดอลลาร์ด้วยเหมือนกันแต่ว่าในแท่งปัจจุบันเนี่ยมันมีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าราคาทองคำเนี่ยจะเริ่มฟื้นหรือยังนะครับเพราะว่าบรรดาคู่สกุลเงินหลักเนี่ยอย่าง CHF กับ JPY เนี่ยแข็งกว่า US ดอลลาร์ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับก็ถือว่าแสดงความมั่นใจกันได้ในระดับหนึ่งนะฮะสำหรับขา buy ทองคำนะฮะสำหรับขา sell ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีเหมือนกันก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าทางสถาบันการเงินหลักเนี่ยเขาจะมีการปรับ forecast กันอีกหรือเปล่านะครับโอเคครับนักลงทุนครับข่าวสรุปภาคค่ำก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับจะเน้นประเด็นหลักไปยังทองคำสักนิดหนึ่งครับขอบพระคุณครับ อย่าลืมนะครับนักลงทุนครับท่านใดสนใจในส่วนของตัวบริการ Signal นะครับค่าบริการเฉลี่ยเนี่ยเราตกเพียงวันละ39 บาทเท่านั้นช่วงนี้คือข่าวเยอะมากนะครับผมใครสนใจข่าวนะครับผมที่นำมาเป็น Signal เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินทองคำดัชนีหุ้นรวมถึงราคาน้ำมันก็สามารถที่จะแอดไลน์มาคุยได้เลยนะครับขอบคุณครับ